ลงฝั่งไหนกันแน่ อแมนด้า ชลิสาลงรถด้วยจริตจักรวาล full turn ปิดประตูรถกลายเป็นไวรัลสนั่นขนาดนางเอกเต้ยจรินพร ยัง acting ตามแอบงงลงรถฝั่งไหนกันแน่แต่จริตจบเลิศถอดแบบมาแป๊ก ออกอากาศไปไม่กี่ตอนเรตติ้งก็พุ่งกระฉูดเลยทีเดียวสำหรับละครเรื่องมาตาลดาทางช่อง 3 ที่นำแสดงโดยเจมส์จิรายุประกบคู่กับนางเอกสาวเต้ยจรินพร พร้อมด้วยทัพนักแสดงอีกกับข้างอาทิชายชาติโยดม อแมนด้า ชลิสา ริววชิรวิทย์และอีกมากมายที่พร้อมมาสร้างสีสันและความสนุกให้กับละคร โดยล่าสุดก็มีฉากที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในโลกออนไลน์ขณะนี้กับฉากเปิดประตูรถของอแมนด้า ชลิสาที่ลงจากรถมาแบบเชิดเชิดก่อน full turn หมุนตัวปิดประตูรถไปหนึ่งทีแล้วหันมาสะบัดผมมองตรงไปข้างหน้าจนแฟนนางงามแซวว่าอแมนด้าเปิดรถด้วยจริตจักรวาลมากสมมงมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สุด ฮ่าฮ่า ขณะที่นางเอกอย่างเต้ยจรินพรก็ขอ acting ตามจริตนี้บ้างแต่ก็แอบงงว่าตกลงแล้วเปิดประตูรถด้านไหนกันแน่ด้วยความที่อแมนด้า full turn ปิดประตูรถเลยไม่รู้ว่าลงฝั่งไหน และไม่พลาดที่จะสะบัดผมจือปากด้วยจริตจักรวาลตามอนด้าเรียกเสียงฮาจากแฟนละครไปไม่น้อย